ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก บทสนทนา ต่อหน้าเทพเจ้าอย่างเทพสงครามอสูรโลหิต ไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดที่จะสงบสติอารมณ์ลงได้ ยิ่งไปกว่านั้น ความลับที่เขาไม่อยากเปิดเผยก็ถูกเปิดเผยทันที จางลั่วเฉินยังคงสงบสติอารมณ์และตอบว่า ข้าเข้าใจบ้างเล็กน้อย หากเขายังคงหลอกลวงต่อไป จะทำให้เทพสงครามอสูรโลหิตรู้สึกดูถูกและไม่ชอบเขา ควรยอมรับและเผชิญหน้ากับมันอย่างใจเย็นจะดีกว่า เทพสงครามอสูรโลหิตไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป การเล่นตลกต่อหน้าเขาไม่มีประโยชน์ จางลั่วเฉินกล่าวเสริมว่า เส้นทางแห่งการกลับชาติมาเกิดทั้งหก และหยินหยางห้าท่าสามารถรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งได้ เส้นทางเหล่านี้เป็นตัวแทนของรากฐานของความจริงแห่งฟ้าดิน อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องยากยิ่งที่จะบรรลุถึงความแข็งแกร่งเต็มที่ ตอนนี้ข้าได้ประสานเจตจำนงเซียนหัวเพศเข้าด้วยกันแล้ว ดูเหมือนว่าข้าต้องทำอีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อยืนอยู่ในตำแหน่งปัจจุบันและมองเห็นเส้นทางข้างหน้า ข้าก็ตระหนักว่าก้าวสุดท้ายยังอีกไกล มันยากมาก แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรวมห้าธาตุหยินหยางเข้าด้วยกัน ในอดีตจางลั่วเฉินยืนอยู่บนพื้นและต้องการขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาเห็นยอดเขาอันยิ่งใหญ่ในระยะไกลที่เชื่อมกับท้องฟ้า เขาคิดว่าเขาสามารถสัมผัสท้องฟ้าได้เมื่อเขาปีนขึ้นไปบนยอดเขา เขาคิดว่ามันเป็นไปได้ หลังจากเผชิญความยากลำบากและอุปสรรคนับพัน จางลั่วเฉินก็สามารถปีนขึ้นสู่ยอดเขาได้ในที่สุด ผู้คนที่ยืนอยู่บนพื้นคิดว่าเขาเหลือเพียงก้าวเดียวเท่านั้นที่จะขึ้นไปบนท้องฟ้า ก้าวเบาๆก็เพียงพอแล้ว อย่างไรก็ตาม มีเพียงจางลั่วเฉินเท่านั้นที่รู้ว่าเขายังคงห่างจากท้องฟ้าอย่างไม่มีสิ้นสุด ไกลกว่าเส้นทางที่เขาเลือกเดินหลายเท่า ในอดีตมีถนนให้ปีนขึ้นไปบนภูเขา แต่ตอนนี้ไม่มีถนนแล้ว การต่อสู้กับหยานูเซินแสดงให้จางลั่วเฉินเห็นว่าระยะห่างระหว่างเขากับท้องฟ้า ยิ่งเห็นชัดเจนเขาก็ยิ่งรู้สึกสิ้นหวังมากขึ้น หากจางลั่วเฉินไม่ได้เป็นมนุษย์มาสามชาติ และประสบกับสถานการณ์ที่ยากลำบากทุกครั้ง เขาคงจะพังทลายและยอมแพ้ต่อการขึ้นสู่ท้องฟ้าไปแล้ว เจ้าจะยอมแพ้หรือเจ้าต้องการที่จะดำเนินต่อไป เทพสงครามอสูรโลหิตถาม ข้าต้องการที่จะทำต่อ ข้าต้องการที่จะควบแน่นเจตจำนงเซียระดับหนึ่ง ไม่ว่าต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม จางลั่วเฉินกล่าวโดยไม่ลังเล เทพสงครามอสูรโลหิตสวมชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์และนั่งอยู่ตรงกลางของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ของเขา เขาเงียบไปนาน มีเพียงผู้ฝึกฝนที่ควบแน่นเจตจำนงเซียระดับสองได้เท่านั้น ที่จะเข้าใจถึงความยากลำบากในการควบแน่นเจตจำนงเซียระดับหนึ่ง เจตจำนงเซียนที่เจ้าฝึกฝนมาได้ถึงขีดจำกัดของเจตจำนงเซียระดับสองแล้ว มันยังมีกลิ่นอายของเจตจำนงเซียระดับหนึ่งอยู่เลย มันคือเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งที่ข้าไม่เคยไปถึงมาก่อน ณจุดนี้เทพสงครามอสูรโลหิตหยุดคิดสักครู่แล้วพูดว่า ตอนนี้เจ้าน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเจ้าอยู่ห่างจากเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งมามากแค่ไหนใช่ไหม ชัดเจนมาก จางลั่วเฉินกล่าวเทพสงครามอสูรโลหิตมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและพูดว่า ข้าเองก็อยากเดินบนเส้นทางแห่งการฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งเช่นกัน อย่างไรก็ตามในที่สุดข้าก็ยอมแพ้เพราะเหตุผลหลายประการ หลังจากที่กลายเป็นเทพแล้วข้าก็เข้าใจเจตจำนงเซียนหลักคำสอนและกฎแห่งฟ้าดินได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเจ้าอยากฟังไหม โปรดชี้แนะข้าด้วยท่านเทพสงคราม จางลั่วเฉินประกบมือและโค้งคำนับ มีผู้ฝึกฝนเพียงไม่กี่คนในโลกที่สามารถชี้แนะจางลั่วเฉินให้ฝ่าด่านเจตจำนงเซียนอันดับหนึ่งและค้นหาเส้นทางให้เขาได้เทพสงครามอสูรโลหิตเป็นหนึ่งในไม่กี่คน เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า ข้าไม่รู้ว่าจะควบแน่นเจตจำนงเซียนอันดับหนึ่งได้อย่างไรแต่ข้าแน่ใจว่าในความสามารถปัจจุบันของเจ้ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะควบแน่นได้สำเร็จ การควบแน่นของเจตจำนงเซียนอันดับหนึ่งต้องมีเงื่อนไขภายนอกเช่นเดียวกับเงื่อนไขการเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง สำหรับเงื่อนไขภายนอกเจ้ามียาเม็ดเจตจำนงเซียนอันดับกึ่งจักรพรรดิและน้ำเต้าม่วง พวกมันล้วนเป็นสมบัติหายากข้าสามารถส่งเจ้าไปยังพระราชวังเทพอมตะและให้ความช่วยเหลือเจ้าได้ดังนั้นเงื่อนไขภายนอกจึงไม่สำคัญ จางลั่วเฉินถามว่า ข้ายังต้องปรับปรุงตัวเองอะไรอีก เทพสงครามอสูรโลหิตเหยียดนิ้วชี้ขวาออกไปและพูดว่า ก่อนอื่นจงยกระดับการฝึกฝนของเจ้าให้ไปถึงขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของขั้นพัฒนาการและทำลายพันธนาการทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของเจ้า จากนั้นเขาก็ชี้นิ้วกลางขึ้นและพูดว่า อย่างที่สองพลังสมาธิ พลังสมาธิของเจ้าจะต้องได้รับการปรับปรุงให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พลังสมาธิของข้าถึงระดับหกสิบห้าแล้ว จางลั่วเฉินกล่าว เทพสงครามอสูรโลหิตส่ายหัว สำหรับมหาเซียนคนอื่นๆระดับหกสิบห้าก็ถือว่าน่าประทับใจมากแล้วอย่างไรก็ตามหากเจ้าต้องการประสานรวมกับเจตจำนงเซียนระดับหนึ่ง พลังสมาธิของเจ้ายังไม่เพียงพอหากเจ้าสามารถกลายเป็นเทพเจ้าที่มีพลังสมาธิและไปถึงระดับเจ็ดสิบได้การประสานเข้ากับเจตจำนงเซียนระดับอื่นๆจะเป็นประโยชน์อย่างมาก รูม่านตาของจางลั่วเฉินหดตัวลง จางลั่วเฉินไม่กล้าแม้แต่จินตนาการว่าเขาสามารถไปถึงพลังสมาธิระดับเจ็ดสิบและกลายเป็นเทพในขั้นพัฒนาการได้ พลังสมาธิระดับเจ็ดสิบเพียงพอที่จะท้าทายเทพเจ้าที่แท้จริงได้ ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเทพสงครามอสูรโลหิตก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อพิจารณาจากอายุที่ยังน้อยและประสบการณ์ที่ไม่เพียงพอของเจ้าแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าจะไปถึงระดับพลังสมาธิที่เจ็ดสิบในเวลา หนึ่งพัน ปี ดังนั้นข้าอยากให้เจ้าไปถึงพลังสมาธิระดับหกสิบเจ็ดหรือหกสิบแปดก่อน จางลั่วเฉินกล่าวว่า ด้วยความช่วยเหลือของนาฬิกาแดดแม้ว่าจะต้องใช้เวลา หนึ่งพัน หรือ สองพัน ปีข้าก็จะไปถึงพลังสมาธิระดับเจ็ดสิบมันคือการเตรียมการที่ดีที่สุดเพื่อพัฒนาเจตจำนงเซียน จางลั่วเฉินคิดว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากเทพสงครามอสูรโลหิตแต่คราวนี้เทพสงครามอสูรโลหิตกลับจ้องมองเขาโดยไม่พูดอะไรสักคำ ท่านคิดว่ามีอะไรผิดล่ะ จางลั่วเฉินถาม เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า ถ้าเราอาศัยเพียงสมบัติแห่งกาลเวลาและค่ายกลกาลเวลาเพื่อสร้างชนชั้นสูงระดับสูงโดยไม่มีขีดจำกัดจำนวนเทพเจ้าในศาลนรกคงจะมากกว่าตอนนี้หลายเท่าพวกเขาคงได้เปลี่ยนให้ศาลสวรรค์กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว นาฬิกาแดดเป็นสมบัติแห่งกาลเวลาที่มีพลังมหาศาลหากนาฬิกาแดดไม่ถูกทำลายมันก็จะมีพลังนั่นอยู่ นาฬิกาแดดสามารถควบคุมพื้นที่ได้กว้างมาก เมื่อผู้ฝึกฝนฝึกฝนในนาฬิกาแดดผู้ฝึกฝนจะสามารถสัมผัสต่อสู้และเข้าใจสิ่งต่างๆที่อยู่ในนั้นได้ ผู้ฝึกฝนสามารถสัมผัสสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตในโลกได้ จางลั่วเฉินกล่าวอย่างครุ่นคิด ท่านเทพสงครามท่านหมายความว่านาฬิกาแดดนั้นไม่สมบูรณ์มันใช้ได้เฉพาะสำหรับให้ข้าฝึกฝนเท่านั้นแต่ใช้ไม่ได้สำหรับการต่อสู้และประสบการณ์ในนั้นเหรอ เจ้าคิดแบบนั้นก็ได้นะ เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่ามีสมบัติล้ำค่าไม่น้อยไปกว่าสิบชิ้นเช่นเดียวกับนาฬิกาแดดที่แตกหักในศาลนรก สมบัติเหล่านี้ส่วนใหญ่มอบไปกับผู้ฝึกฝนระดับเซียนเพื่อเพิ่มการฝึกฝนของพวกเขาอย่างรวดเร็ว สำหรับเทพเจ้ามันไม่มีประโยชน์ เว้นแต่ว่าช่วงเวลาแห่งสมบัติจะครอบคลุมทั้งร่างกายของพระเจ้าและจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดได้ ถึงอย่างนั้นพลังอันทรงพลังของเทพเจ้าก็ยังส่งผลกระทบต่อเครื่องหมายแห่งกาลเวลาทำให้มันไม่สามารถเข้าไปในร่างของเทพเจ้าได้เช่นเดียวกับความสำเร็จในปัจจุบันของเจ้าในเส้นทางแห่งกาลเวลาเจ้าสามารถเป็นภัยคุกคามต่อผู้ฝึกฝนระดับเซียนได้แต่เจ้าไม่สามารถทำอะไรกับเทพเจ้าได้ เจ้าจะไม่สามารถตัดอายุขัยของเทพเจ้าได้ หากเขายืนอยู่ตรงนั้นและปล่อยให้เจ้าทำ เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวต่อว่า เจ้าใช้เวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นในการเพิ่มพลังสมาธิจากระดับหกสิบไปเป็นหกสิบห้า นี่คือความช่วยเหลือจากหัวใจของต้นพฤกษาเทียมฟ้ากับพยัคฆ์ฝังทองอย่างไรก็ตามเจ้าได้ย่อยความรู้ที่อยู่ในหัวใจของต้นพฤกษาเทียมฟ้าแล้วหรือยัง จางลั่วเฉินพยักหน้าเทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า ความรู้ที่อยู่ในหัวใจของต้นพฤกษาเทียมฟ้านั้นมีมากมายเพียงพอแล้วด้วยรากฐานนี้เจ้าจะฝึกฝนพลังสมาธิได้ง่ายขึ้นมาก จางลั่วเฉินกล่าวว่าความรู้ที่บรรจุอยู่ในหัวใจของต้นพฤกษาเทียมฟ้านั้นครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งรวมถึงดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์ความลึกลับของค่ายกลเครื่องรางเม็ดยาภาษา ตรรกะ และเลขาคณิตแม้ว่าข้าจะประสานความรู้เหล่านี้เข้าไปแล้วแต่พวกมันก็ยังคงสับสนอยู่ในใจของข้า มีเพียงการทำสมาธิอย่างตั้งใจเท่านั้นที่ข้าจะสามารถค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้ เทพสงครามอสูรโลหิตถามว่า เจ้ายังไม่ได้ควบรวมเจตจำนงเซียนแห่งไฟใช่ไหม ถูกต้องแล้ว งั้นข้าขอถามเจ้าหน่อยว่าเส้นทางแห่งไฟคืออะไร จางลั่วเฉินตกตะลึง ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเส้นทางแห่งไฟที่มีอยู่ในต้นพฤกษาเทียมฟ้าเลยหรือก็มีอยู่แน่นอนว่ามีอยู่และก็มีอยู่มากมายด้วยเนื่องจากมีจำนวนมากเกินไปทำให้จางลั่วเฉินไม่รู้ว่าควรตอบคำถามเหล่านี้อย่างไร หากเขารวบรวมความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับต้นพฤกษาเทียมฟ้าและเขียนลงบนกระดาษเขาก็อาจจะบรรทุกรถม้าได้เป็นโหลเลยทีเดียว จางลั่วเฉินคิดอย่างรอบคอบยิ่งเขาคิดมากขึ้นสิ่งต่างๆก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขาพวกมันนับไม่ถ้วนและไม่มีสิ้นสุด ทำให้หัวของเขาเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามีเข็มนับพันเล่มทิ่มแทงหนังศีรษะของเขา จางลั่วเฉินกรีดร้องและล้มลงกับพื้น เทพสงครามอสูรโลหิตเฝ้าดูอย่างเงียบๆและไม่ช่วยเขา แม้ว่าเจ้าจะประสานความรู้ของต้นพฤกษาเทียมฟ้าแล้วแต่ความรู้นี้ก็ไม่ได้เป็นของเจ้าเจ้ายังต้องใช้เวลาหลายปีในการฝึกและย่อยก่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เป็นของเจ้าอย่างสมบูรณ์เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าควรจะสามารถกลายเป็นเทพด้วยพลังสมาธิของเจ้าและไปถึงระดับเจ็ดสิบได้ และกระบวนการนี้ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถทำได้โดยใช้นาฬิกาแดดในนาฬิกาแดด แม้ว่าเจ้าจะฝึกฝนเป็นเวลา หนึ่งพัน ปีหรือ หนึ่งหมื่น ปีผลลัพธ์สุดท้ายก็จะเหมือนกับตอนนี้เจ้าจะปวดหัวจนแทบแตกเหมือนกับว่าเจ้าเป็นบ้า หากเจ้าต้องการนำความรู้ทั้งหมดไปปรับใช้กับตัวเองอย่างสมบูรณ์แล้วก็เจ้าต้องเดินทางหลายพันลี้สัมผัสกับเรื่องราวทางโลกนับพันๆเรื่องและทำความเข้าใจความรู้จากรายละเอียดของประสบการณ์ของเจ้าอย่างแท้จริง จางลั่วเฉินบังคับตัวเองให้หยุดคิดความเจ็บปวดในหัวของเขาค่อยๆลดลงเขาลุกขึ้นจากพื้นในสภาพที่เปียกโชก เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่าการเดินทางเป็นประสบการณ์การกินเป็นประสบการณ์การมีภรรยาเป็นประสบการณ์การฆ่าเป็นประสบการณ์การช่วยชีวิตผู้อื่นก็เป็นประสบการณ์เช่นกัน ทุกสิ่งที่เจ้าประสบคือประสบการณ์ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของความเข้าใจ จางลั่วเฉินกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับการแนะนำของท่านท่านเทพสงคราม เทพเจ้าสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเจ้าเจ้าสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ แข็งแกร่งกว่านี้เหรอข้าจะแข็งแกร่งได้ขนาดไหน จางลั่วเฉินถาม เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า แข็งแกร่งพอที่หากว่าเจ้าทำซ้ำอีกครั้งเจ้าจะสามารถเอาชนะหยานูเซินได้โดยไม่บาดเจ็บเจ้ารู้ไหมว่าทำไมเจ้าถึงอ่อนแอมาก หากผู้เป็นมหาเซียนแห่งสารนรกได้ยินเรื่องนี้จะต้องร้องไห้แน่นอน จางลั่วเฉินอ่อนแอได้อย่างไร จางลั่วเฉินส่ายหัว เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า ไม่ว่าจะเป็นพลังสมาธิหรือการฝึกฝนของเจ้า เจ้าก็พัฒนาเร็วเกินไปเจ้าขาดเสถียรภาพที่จำเป็น เจ้ามีทั้งเจตจำนงเซียนห้าธาตุโกลาหลและพลังปาโลหิตอยู่ในร่างกายแต่พวกมันประสานกันมากเกินไปและไม่เข้มข้นเพียงพอผลก็คือเจ้าไม่สามารถใช้วิชาศักดิ์สิทธิ์ได้เร็วพอ และกระตุ้นพลังของสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนให้แข็งแกร่งพอความเร็วในการตอบสนองต่ออันตรายของเจ้าช้า จางลั่วเฉินรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นเรื่องยากเสมอที่จะกระตุ้นการโจมตีสิบเท่าเมื่อต้องต่อสู้กับปรมาจารย์ชั้นสูงยิ่งไปกว่านั้นการฝึกฝนวิชาเซียนระดับสูงขั้นพันโกอันในเวลาอันสั้นที่สุดก็เป็นเรื่องยากเช่นกัน เทพสงครามอสูรโลหิตพูดต่อ เจ้ามีร่างเซียนอมตะห้าธาตุโกลาหล และร่างกายระดับครึ่งเทพ เจ้าน่าจะไร้เทียมทานในทุกการต่อสู้อย่างไรก็ตามเจ้าได้รับบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อต่อสู้กับชิเวียหยานูเซินและหลานอิง ร่างเซียนอมตะของเจ้าเหมือนกระดาษและร่างกายระดับครึ่งเทพของเจ้าก็เหมือนเต้าหู้ จางลั่วเฉินไม่ยอมรับเรื่องนี้ในใจของเขาท้ายที่สุดแล้วชิเวียหยานูเซินหลานอิงและคนอื่นๆล้วนเป็นคนพิเศษ การถูกพวกเขาทำร้ายไม่ใช่เรื่องน่าละอาย นอกจากนี้พวกเขายังได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย เทพสงครามอสูรโลหิตเหมือนจะรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เขากล่าวว่า เจ้าเป็นคนที่ต้องการประสานร่างกับเจตจำนงเซียระดับหนึ่งเจ้าควรพิจารณาให้มากกว่านี้ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับพวกเขาปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนมด ใครจะรู้ว่าชิเวียหลานอิงและคนอื่นๆจะคิดอย่างไรเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า ร่างกายของเจ้าแข็งแกร่งแต่เจ้าไม่มีความคิดว่าจะใช้พลังของมันและปกป้องตัวเองอย่างไรสิ่งที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มีเพียงมหาเซียนเช่นชิเวียหยานูเซินและคนอื่นๆเท่านั้น เจ้ายังสามารถใช้ร่างกายของเจ้าเพื่อป้องกันการโจมตีของพวกเขาและทนต่อการโจมตีของพวกเขาได้ หากเจ้ากำลังเผชิญหน้ากับมหาเซียนในขั้นบัญชีโชหรือขั้นสูงสุดพวกมันสามารถทำลายร่างกายของเจ้าให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้โดยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเจ้าไม่คิดหรือว่ามันไร้สาระที่เจ้าไม่สามารถต้านทานการโจมตีของพวกมันได้แม้ว่าเจ้าจะมีร่างเซียนอมตะห้าธาตุโกลาหลและร่างกายระดับกึ่งเทพก็ตามนะ จางลั่วเฉินกล่าวว่าดังนั้นประเด็นที่สามในการประสานเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งก็คือข้าต้องควบแน่นพลังปราณในร่างกายของข้าและควบคุมร่างกายของข้าให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบใช่หรือไม่ เทพสงครามอสูรโลหิตพยักหน้าด้วยความพึงพอใจเขาต้องยอมรับว่าจางลั่วเฉินมีความสามารถในการเข้าใจสูง เทพสงครามอสูรโลหิตงัดนิ้วที่สี่ออกมาและพูดว่าประการที่สี่คือวิญญาณเซียน มีผู้สืบทอดและผู้สืบทอดหญิงมากมายในศาลสวรรค์และศาลนรกความเป็นเทพเกิดมาพร้อมกับพวกเขาและวิญญาณของพวกเขาก็ทรงพลังมากน่าเสียดายที่เมื่อแม่ของเจ้าให้กำเนิดเจ้านางยังไม่ได้กลายเป็นเทพมิฉะนั้นวิญญาณเซียนของเจ้าก็จะแข็งแกร่งกว่าตอนนี้มาก วิธีที่เร็วที่สุดในการปรับปรุงจิตวิญญาณเซียนของเจ้าก็คือการกันจิตวิญญาณแห่งดวงดาวของพระเจ้า บังเอิญว่ายังมีบางสิ่งเหลืออยู่ในพระราชวังเจ็ดดาวไปหาและใช้มันด้วยตัวเจ้าเอง ข้าพูดมากไปแล้ว แต่มีเพียงประโยคเดียวเท่านั้นที่สรุปทุกอย่างได้หากเจ้าต้องการประสานเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งเจ้าจะต้องเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในทุกแง่มุมของขั้นและพัฒนาการ พลังสมาธิคือกุญแจสำคัญ ข้าเข้าใจแล้ว จางลั่วเฉินโค้งคำนับอีกครั้ง ในที่สุดเทพสงครามอสูรโลหิตก็ถามว่า เหตุใดเจ้าจึงแสร้งทำเป็นถูกปีศาจภายในรุกราน จางลั่วเฉินคิดไว้แล้วว่าจะตอบอย่างไร จริงๆแล้วจิตใจของข้าถูกปีศาจภายในรุกรานจริงๆก็แค่ว่าข้ามีสมบัติติดตัวที่ช่วยให้ข้าคงความแจ่มชัดทุกครั้งเอาไว้ได้ ข้าไม่สามารถเปิดเผยสมบัติชิ้นนั้นได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมีเทพเจ้าองค์อื่นอยู่รอบๆดังนั้นข้าจึงไม่สามารถบอกความจริงได้เป็นธรรมดา จางลั่วเฉินวางแผนที่จะเปิดเผยความลับของหัวใจแห่งความจริงเขาไม่สามารถซ่อนมันได้ต่อไป หากว่าเทพสงครามอสูรโลหิตก็อยากได้สมบัติชิ้นนี้เหมือนกันจางลั่วเฉินก็สามารถมอบมันให้กับเขาเพื่อช่วยชีวิตของเขาเองได้แน่นอนว่าจางลั่วเฉินเชื่อในอุปนิสัยของเทพสงครามอสูรโลหิตมากกว่า ในฐานะวีรบุรุษที่โดดเด่นที่สุดในยุคหยวนหุยที่ผ่านมาเขาโชคดีมากและมีสมบัติมากมายนับไม่ถ้วนเขาจะขโมยสมบัติจากหลานชายของเขาได้อย่างไร หากเทพสงครามอสูรโลหิตไม่แสดงความสนใจ จางลั่วเฉินอาจไว้วางใจเขาได้มากขึ้นในอนาคตจางลั่วเฉินสามารถเห็นเขาเป็นผู้สนับสนุนในศาลนรกได้อย่างแท้จริง มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า เนื่องจากเจ้าไม่สามารถเปิดเผยได้เจ้าจึงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรซ่อนความลับของเจ้าไปซะ ต่อไปคือเรื่องที่สอง เจ้าเข้าใจความหมายเบื้องหลังการแต่งงานของฟุกุโรกุจูกับเจ้าและหลัวซาหรือไม่ ข้าเข้าใจมันช่วยให้ข้าตั้งหลักได้ในศาลนรก จางลั่วเฉินกล่าว เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า อันที่จริงแล้วมีความหมายที่ซ่อนอยู่นั่นคือการกักขังเจ้าไว้ในศาลนรกตลอดไปยิ่งเจ้ามีความเชื่อมโยงกับศาลนรกมากเท่าไหร่เจ้าก็ยิ่งออกจากศาลนรกไปได้ยากขึ้นเท่านั้น เจ้าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มีเพียงความสัมพันธ์เท่านั้นที่จะกลายเป็นสายสัมพันธ์ของเจ้าได้ ข้า ใบหน้าของจางลั่วเฉินเปลี่ยนไปและดวงตาของเขาก็กลายเป็นจริงจังมากขึ้น เจ้าไม่จำเป็นต้องปฏิเสธหรอกแม้ว่าในอนาคตเจ้าอยากกระจากไปจริงๆเจ้าก็ยังคงเป็นหลานชายของข้าและเป็นศิษย์ของตระกูลเสวียเจียอย่างไรก็ตามข้าเกรงว่าตอนนี้มีหลายเรื่องที่เจ้าอาจทำไม่ได้ในขณะนี้ข้ายืนอยู่ในฝั่งของศาลนรก แน่นอนข้าหวังว่าเจ้าจะอยู่และทำอะไรบางอย่างดังนั้นเจ้าต้องเตรียมใจไว้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน